EP นี้เราจะมาสอนวิธีการทำอกไก่ต้มยำแห้งค่ะ ส่วนผสมของอกไก่ต้มยำแห้งนะคะ ก็จะมีน้ำสต๊อก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เห็ดหูหนู พริกแดง แล้วก็พริกเขียวจินดานะคะ มะเขือเทศ ไก่หั่นเต๋าที่ผ่านการทอดกับหม้อทอดไร้น้ำมันมาแล้วค่ะ น้ำปลา น้ำมะนาว ผักชีค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเปิดแก๊สนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ จากนั้นก็วางกระทะค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำสต๊อกลงไปค่ะ พอน้ำสต๊อกเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่ข่าค่ะ ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ เห็ดหูหนูค่ะ พริกค่ะ ไก่ค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็จะใส่มะเขือเทศค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็เราจะโรยด้วยผักชีซอยค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับเมนูอกไก่ต้มยำแห้งค่ะ